เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรหงทอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดช้างข้าม ประชาช้างข้าม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งค่ะ วันนี้ขอเสนอผลงานนวัตกรรมเพื่อขอรับรางวัล Innovation Chan หนึ่ง Award สองพันยี่สิบหก ค่ะ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ โดยมีชื่อนวัตกรรมว่า การพัฒนาทักษะด้านการฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาไทย ของนักเรียนโรงเรียนวัดช้างข้าม ด้วยนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ KRUCAKE HAPPY MODEL ค่ะ หนึ่ง ความสำคัญของนวัตกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีความสำคัญ เพราะเป็นภาษาที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ที่สามารถใช้สื่อความหมายได้ทั่วไป ภาษาไทยยังนับว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างยิ่งในการใช้เพื่อติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น สำหรับประเทศไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของภาษาไทย และสนับสนุนให้มีการพัฒนาความสามารถทางด้านภาษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะพื้นฐาน ผู้เรียนมีสมรรถนะการสื่อสารสามารถใช้ทักษะทั้ง สี่ คือ ฟัง พูด อ่าน เขียน ผู้นำเสนอผลงาน จึงได้คิดค้นการพัฒนาทักษะด้านการฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาไทย ของนักเรียนโรงเรียนวัดช้างข้าม ด้วยนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ KRUCAKE HAPPY MODEL และนำนวัตกรรมดังกล่าวมาช่วยพัฒนาผู้เรียนในด้านการจัดการเรียนรู้ การยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบระดับชาติ อีกทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียน มีทักษะด้านการฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทย สื่อสารในสถานการณ์ต่างๆ ถ่ายทอดความคิดและวัฒนธรรมไทย ไปสู่สาธารณชนได้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ หนึ่งจุดสอง หลักการแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ผู้นำเสนอมีหลักการแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง อ้างอิงจากนักวิชาการทั้ง สี่ ท่านดังนี้ค่ะ หนึ่ง รองศาสตราจารย์ดรวิชัยวงศ์ใหญ่ และรองศาสตราจารย์ดรมารุตพัฒนาผล สอง สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ สาม สิริพร มโนพิเชษฐวัฒนา สี่ สังเคราะห์ทฤษฎี Learning by Doing ซึ่งสามารถสรุปเป็นองค์ความรู้ได้ว่า แก่นสำคัญของการศึกษาแบบองค์รวม คือทักษะภาษาทั้ง สี่ ด้าน คือ ฟัง พูด อ่าน เขียน โดยทักษะในแต่ละด้านจะมีความสำคัญเชื่อมโยงไม่แยกจากกัน เรียกว่าแนวการเรียนรู้แบบองค์รวม จะสังเกตได้ว่าจะมีทั้งการฟัง พูด อ่าน เขียน จะต้องเป็นการเรียนรู้แบบลงมือทำค่ะ จากหลักการแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องดังกล่าว ผู้นำเสนอจึงได้คิดค้นการพัฒนาทักษะด้านการฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาไทย ของนักเรียนโรงเรียนวัดช้างข้าม ด้วยนวัตกรรมการเรียนรู้ KRUCAKE HAPPY MODEL ค่ะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ K Knowledge Diagnosis การวิเคราะห์ความรู้พื้นฐาน เช่น ตรวจสอบสภาพปัญหา Learning Loss รายบุคคล ประเมินสมรรถนะด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ R Reading Reinforcement การเสริมพลังการอ่านอย่างเข้มข้น เช่น ฝึกการออกเสียง การอ่านจับใจความ อ่านวิเคราะห์ สร้างกิจกรรมเกมภาษาเพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วม เน้นทักษะสำคัญที่ใช้ในการสอบ อาร์ ที เอ็น ที โดยตรงค่ะ U Understanding Reply การทำความเข้าใจเชิงลึก เช่น สรุปจับใจความ วิเคราะห์โครงเรื่อง และตีความตัวบท ใช้แผนผังความคิด เช่น Mind Mapping C Constructing Writing Skill การสร้างทักษะการเขียนอย่างเป็นระบบ เช่น ฝึกเขียนจากง่ายไปยาก คำ ประโยค ย่อความ และเรียงความ เตรียมความพร้อมแข่งขันการเขียนเรียงความ การเขียนย่อความ A Active Thai Learning การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาไทย แบบลงมือจริง เช่น ใช้กิจกรรมฐานการเรียนรู้สี่ฐาน เกมภาษาไทย เน้นการมีส่วนร่วมสนุกและเข้าใจง่ายค่ะ K Knowledge Integration การบูรณาการความรู้ เช่น บูรณาการภาษาไทยกับวิชาอื่น วิทยาศาสตร์ ศิลปะ ดนตรี กิจกรรมการอ่านการเขียนเชื่อมโยงสถานการณ์จริง E Evaluation and Excellence การประเมินเพื่อนำสู่ความเป็นเลิศ เช่น ประเมินระหว่างเรียน After Action Review ทดสอบการจำลองสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต รายหน่วย เก็บแฟ้มสะสมผลงาน H Health of Mind สุขภาวะทางใจในการเรียนรู้ A Achievement Booster ยกระดับผลสัมฤทธิ์ P Participation ส่งเสริมการมีส่วนร่วม P Practice Based Learning ลงมือปฏิบัติจริง Y Young Growth Mindset พัฒนาทัศนคติการเรียนรู้ของผู้เรียน สองจุดหนึ่ง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านการฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทย สอง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ค่ะ สาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะด้านวิชาการภาษาไทย บนพื้นฐานของคุณธรรมจริยธรรมและความสุจริตค่ะ สองจุดสอง เป้าหมาย หนึ่ง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และนักเรียนที่มีความสามารถด้านภาษาไทย เชิงคุณภาพ หนึ่ง ด้านสถานศึกษา นำผลการพัฒนาทักษะด้านการฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทย ของนักเรียนวัดช้างข้าม ด้วยนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ KRUCAKE Happy Model มายกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ของโรงเรียน สอง ด้านครูผู้สอน มีทักษะการสอน เทคนิคการพัฒนาด้านการฟัง พูดอ่านเขียนภาษาไทย นำไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล สาม ด้านผู้เรียน มีทักษะพื้นฐานทางภาษาไทยด้านการฟัง พูดอ่านเขียน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ที่ดีขึ้น นักเรียนสามารถเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการภาษาไทย ได้อย่างมั่นใจและมีความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ สาม ขั้นการดำเนินงาน การออกแบบนวัตกรรม ขั้นที่ หนึ่ง P Plan การวางแผน หนึ่ง วิเคราะห์สภาพปัญหาและ Learning Loss เก็บข้อมูลพื้นฐานทักษะฟัง พูดอ่านเขียนของนักเรียนรายบุคคล และวิเคราะห์ผล อาร์ ที เดิม การออกเสียง การเขียนคำพื้นฐาน ขั้นที่ สอง D ดู การปฏิบัติตามแผน หนึ่ง จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะภาษาไทย เช่น การอ่านออกเสียงรายบุคคล เขียนสะกดคำ เขียนประโยค เกมภาษาไทย คำขวัญ บัตรคำ นิทานภาพ กิจกรรมการฟังและตอบคำถามอย่างมีเหตุผล ขั้นที่ สาม C Check ตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน หนึ่ง ประเมินพัฒนาทักษะฟัง พูด อ่านเขียน เช่น ตรวจสอบการเขียนตามคำบอก เขียนประโยค ประเมินการฟัง พูด ผ่านกิจกรรมในชั้นเรียน ขั้นที่ สี่ A Act ปรับปรุงแก้ไข หนึ่ง พัฒนาสื่อใหม่ๆ ให้ทันต่อความสนใจของนักเรียน และเพิ่มกิจกรรมเสริมทักษะนักเรียน เพื่อฝึกต่อยอดสำหรับนักเรียนที่ต้องการแข่งทักษะภาษาไทย สี่ ผลสำเร็จของนวัตกรรม หนึ่ง นักเรียนมีทักษะด้านการฟัง พูด อ่านเขียนภาษาไทย สอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ที่ดีขึ้น ผ่านเกณฑ์ตามกำหนด สาม นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการภาษาไทย ห้า ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ด้านสถานศึกษา นำผลการปฏิบัติการพัฒนาทักษะด้านการฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทย ของนักเรียนโรงเรียนวัดช้างข้าม ด้วยนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ KRUCAKE Happy Model มายกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ของโรงเรียน สอง ด้านครูผู้สอน มีทักษะการสอนเทคนิคการพัฒนาด้านการฟัง พูดอ่านเขียนภาษาไทยนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล สาม ด้านผู้เรียน มีทักษะพื้นฐานทางภาษาไทยด้านการฟัง พูดอ่านเขียน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ที่ดีขึ้น นักเรียนสามารถเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการภาษาไทย ได้อย่างมั่นใจและมีความภาคภูมิใจในตัวเอง จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนวัดช้างข้าม เป็นสถานศึกษาที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จากการสอบระดับชาติ อาร์ ที ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที เพิ่มขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา บวก หกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการสอบระดับชาติ โอเน็ต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศ บวก สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งครูผู้สอนและนักเรียนยังได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเชิงประจักษ์ในหลายกิจกรรมที่เข้าร่วมการแข่งขันกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เราไปชมการแข่งขันทักษะวิชาการภาษาไทย การพูดสุนทรพจน์ ภายใต้หัวข้อ พลังแห่งภาษาไทย สร้างสรรค์สังคมไทยให้ยั่งยืน เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ษาปีที่ หก จากโรงเรียนวัดช้างข้าม ประชาช้างข้าม รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันพูดสุนทรพจน์ ภายใต้หัวข้อ พลังแห่งภาษาไทย สร้างสรรค์สังคมไทยให้ยั่งยืนในวันนี้ เพราะดิฉันเชื่อว่า ภาษาไทยไม่ใช่เพียงเครื่องมือสื่อสารเท่านั้น แต่คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่ร้อยเรียงสายใยแห่งวัฒนธรรม เชื่อมโยงหัวใจของคนไทย และหล่อหลอมความเป็นชาติไทยให้คงอยู่ได้อย่างมั่นคง ภาษาไทยของเรานั้นมีความงดงาม ลุ่มลึก และเปี่ยมด้วย